อืม งามๆเลยครับ ตูมเห็ดระโงกครับ มีอีก งามๆครับ อืมอย่างงามเลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับมื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิม มาเบิ่งเห็ดชุดแรกของเฮาครับเป็นเห็ดกอ ครับเห็ดก่อแดงใหญ่สองดอกงามๆ ผึ้งนกยูงครับ ดอกนี้เขาปกไว้นะครับ ดอกอีกนี่อีกดอกหนึ่งเขาก็ปกไว้ครับเขาปกไว้หมู่บ้านเนี่ยมันสิใหญ่บ่ครับก็ใหญ่อยู่เด้อล่ะ ครับใหญ่ขึ้นมาน้อยนึงอยู่ ไข่เห็ดระโงกขาวครับ ผึ้งไตไก่ครับ ขี้เกือตื่นหมด เพิ่งซาดสองดอกงามๆเลยครับ เพิ่งขาลายครับ นี่อีกดอกใหญ่ ตอนนี้ก็เศร้าแล้วล่ะครับ ตอนนี้ก็ได้ มาลุ้นเห็ดนำกันต่อคือเก่าล่ะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับบรรยากาศหมอกลงครับ สังเกตหมอกด้านหลังบ่ครับ มื้อนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสดีครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะโคกหาเห็ดที่เก่าล่ะครับ อยู่กลางโคกกลางเขากลางป่าเห็ดที่เก่าล่ะครับสำหรับมื้อนี้เนาะ มื้อนี้เฮาก็ยังมาเขาบังเหยหมายเก่าหมายเดิมที่เฮาเคยมาล่ะครับ มื้อนี้เฮามาก็ตรงกับเช้าวันที่สิบสี่กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกล่ะครับ มาเบิ่งความหมานของเฮาสำหรับเช้านี้เนาะครับเนาะ เบิ่งความหมานครับเอ้ยความหมานอันน้อยนิด นะครับ เห็ดค่อนข้างที่จะห่างครับสำหรับเช้านี้เนาะ ครับย่างห่างเลยครับย่างมาแต่เช้าเราก็ได้ซ้ำนี่แหละได้เห็ดก็ สี่ห้าดอกได้เห็ดนกนกยุงประมาณจักสิบกว่าดอกนี่ละมั้งเห็ดเผิงซาดอีกสองสามดอก จังใดก็ลุ้นนำกันไปละครับเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะว่าสิหมานบ่หมานครับเพราะว่าบ่มั่นใจคือกันมื้อเนี่ย เพราะเห็ดมันห่างหลายครับ ไปแล้วครับลุ้นนำกันเลย อืม ระโงกครับ จูมหนึ่ง อืม ตูมเห็ดระโงกครับ อืม อย่างงามเลยครับ ออกใหม่เลย มีอีก อืม ระโงกเหลืองบานครับ มึง เกิดแต่ยามใดเลยเนี่ย เห็ดผึ้งแดงครับ อืมเบิ่งเห็ดระโงกบานนี่ครับ อืม สิฮอดบ้านบ่ล่ะเนี่ย เพิงแดงอีกครับ ดอกใหญ่ๆงามๆเลย ระโงกบานครับ เอาได้บ่เนาะเนี่ย อืมนี่ครับ งาม จุ่มนี่ งามครับจุ่มนี่ เพิงแดงครับ ดอกนี่งามเลย อืม ดอกนี้ ดอกนี้เน่า แก่เอาบ่ได้ครับ เป็นเชื้อ อืม ดอกนี้งาม เอาได้ ระโงกแดงสองตุ่มนี่งามๆเลยครับเบิ่ง ผึ้งทหารครับ งามๆครับ ระโงกมาเห็นเห็ดเผิงซาด <laughs> อยู่ข้างกันอีกครับนะ มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับนะครับ นี่แหละครับคือผลงานของเฮาสำหรับมื้อนี้เนาะมื้อนี้ช่วงแรกๆเฮาก็เก็บเห็ดผึ้งนกยูงล่ะครับเก็บเห็ดผึ้งนกยูงแล้วก็เก็บเห็ดระโงก ครับเห็ดระโงกมันออกแล้วก็เก็บเห็ดก่อเนาะครับเนาะก็เห็นเห็ดระโงกเฮาก็ตามเห็ดระโงกอยู่พักนึงปรากฏว่าเห็ดระโงกก็บ่มีครับปลาปลาย แล้วเฮาก็มาได้เห็ดผึ้งแดงครับนะเห็ดผึ้งแดงดงเด้อครับเนี่ยดอกบักใหญ่เลยครับเนี่ยซุ้มเนี่ยเห็ดผึ้งแดงดงครับมันจะดอกใหญ่ ก็กินแซ่บคือกันล่ะครับกับเห็ดผึ้งแดงซุ้มดอกน้อยๆนี่เนาะครับเนาะเนี่ย ครับรสชาติคือกันล่ะครับนะกับเห็ดผึ้งแดงดอกน้อยๆส่วนเห็ดผึ้งอันอื่นนั่นเป็นเห็ดผึ้งไข่เห็ดผึ้งไตไก่หรือว่าเห็ดผึ้งทหารเห็ดผึ้งซาดจังซี่เฮาก็ได้มาอย่างละนิดละน้อยล่ะครับแต่ส่วนหลายมื้อนี้เฮาหมานก็เป็นเห็ดผึ้งนกยูงแล้วก็เป็นเห็ดผึ้งแดงแล้วก็เป็นเห็ดระโงกนิดหน่อยเนาะครับเนาะ ก็หวังว่าเห็ดระโงกสิออกก็ตามมาจังได๋ก็บ่ออกจักเทื่อครับเห็ดก็ห่างแล้วครับสำหรับมื้อนี้ก็ได้ เอาเป็นว่ามื้ออื่นนี่คงจะหยุดพักไว้สักมื้อนึงเนาะครับเนาะก็พักผ่อนร่างกายเฮาแหน่เพราะว่าเห็ดช่วงนี้ก็อยากห่างแน่ล่ะครับ หลังจากแต่ก่อนเนี่ยเฮาเคยหาเห็ด สี่ห้า ชั่วโมงมื้อนี้ก็มา เจ็ดแปด ชั่วโมงอะครับ เอาละครับสำหรับมื้อนี้เฮาก็มีความหมายมาฝากพี่น้องส่ำนี้แหละครับเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจขอบคุณทุกๆท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมาสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีบุญรักษาพระคุ้มครอง พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ